สื่อการเรียนการสอนวิชาภาษาไทย เนื้อหาภาษาพาที ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 โดยนางสาว Panita Seeyo คุณครูโบเองค่ะ เนื้อหาประจำวันจันทร์ที่ 6 เดือนกันยายน พุทธศักราช 2564 สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ สวัสดีเช้าวันจันทร์ที่ 6 วันนี้เราก็จะมาต่อเนื้อหาของภาษาพาทีในบทที่ 4 ตามหานะคะ ที่คุณครูเคยบอกไว้ว่าวันนี้เราจะจบบทที่ 4 แล้วเราก็จะพักใช่ไหมคะ ฉะนั้นวันนี้หนูต้องตั้งใจเรียนให้มากๆนะคะ เราจะได้ความรู้เยอะๆ เมื่อนักเรียนพร้อมแล้ว เราไปดูเนื้อหาต่อกันเลย เนื้อหาของวันนี้ก็ยังเป็นเนื้อหาของบทที่ 4 ในบทตามหาอยู่ใช่ไหมคะ วันนี้เราจะมาดูที่อธิบายเพิ่มเติมความรู้ เรามาดูว่าในอธิบายเพิ่มเติมความรู้ของบทที่ 4 มีเนื้อหาเกี่ยวกับอะไร วันนี้เราจะมาดูที่อ่านแจกรูปนะคะ อ่านแจกรูป วันนี้เราจะมาเรียนรู้สระโอ สระไอไม้มลาย และสระไอไม้ม้วน เรามาอ่านแจกรูปพร้อมกันเลย ก กโอโก กไอไก จ จโอโจ จไอใจ จไอใจ ด ดโอโด ดไอได ดไอได ต ตโอโต ตไอไต บ บโอโบ บไอใบ บไอใบ ป ปโอโป ปไอไป อ อโอโอ อไอไอ ทีนี้ต่อไป เราไปดูอ่านแจกรูปเหมือนเดิม ขอ ขอโอโข ขอไอไข หอ หอโอหู หอไอไห งอ งอโอโง งอไอไง นอ นอโอโน นอไอไน นอไอไน มอ มอโอโม มอไอไม ต่อไปจะเป็นการอ่านสะกดคำ อ่านสะกดคำก็จะมีสระ3ตัวเหมือนเดิม พร้อมแล้วนะคะ พร้อมแล้วอ่านพร้อมคุณครูเลย โต พยัญชนะตอเต่าสระโอ สะกดว่า ตอโอ อ่านว่าโต โค พยัญชนะคอควายสระโอ สะกดว่า คอโอ อ่านว่าโค ไป พยัญชนะปอปลาสระไอ สะกดว่ากอไอ อ่านว่าไป ไว พยัญชนะวอแหวนสระไอ สะกดว่าวอไอ อ่านว่าไว ใจ พยัญชนะจอจานสระไอ สะกดว่า จอไอ อ่านว่าใจ ใย พยัญชนะยอยักษ์สระไอ สะกดว่า ยอไอ อ่านว่าใย ต่อไปเป็นการฝึกอ่าน เป็นการฝึกอ่านคำแล้วนะคะ วันนี้มีคำว่าอะไรบ้าง เราจะอ่านกันคำละ2รอบ โอเคนะ คำแรก ใบโบก ใบโบก โยกไป โยกไป ไถนา ไถนา ธานี ธานี มีโค มีโค โลเล โลเล เวลา เวลา หาแพ หาแพ โอเค ฝึกอ่านบ่อยๆแล้วเราจะจำได้นะคะ ต่อไปเราไปดูหน้าต่อไปกันเลย ต่อไปเป็นอ่านคล่องร้องเล่นแล้วนะคะ เป็นเพลงโป๊กเป๊กนั่นเอง โอเค เรามาสะกดกันก่อนเนาะ เริ่มที่หัวข้อโป๊กเป๊ก ปอโอกอโปกไม่ตรีโป๊ก ปอเอกอเปกไม่ตรีเป๊ก โป๊กเป๊ก เรามาสะกดคำแรกกันก่อนเนาะ บรรทัดแรก กระดึง กรออะกระ ดออึงอดึง กระดึง สอเอียงอเสียง ดออะงอดัง ปอโอกอโปกไม่ตรีโป๊ก ปอเอกอเปกไม่ตีเป๊ก โป๊กเป๊ก อ่านทวนค่ะ กระดึงเสียงดังโป๊กเป๊ก ต่อไปบรรทัดที่2 กรออะกระ พรออัวนอพรวน กระพรวน สอเอียงอเสียง ดออะงอดัง กรออุงอกรุงไม้จัตวากรุง กรออิงอกริงไม้จัตวากริง กรุงกริง อ่านทวนค่ะ กระพรวนเสียงดังกรุงกริ๋ง บรรทัดที่3 พออูภู ผออาผา ภูผา ทอเอียวอเทียวไม้เอกเที่ยว หออาหา วออุนอวุนไม้เอกวุ่น วออิงอวิงไม้เอกวิ่ง อ่านทวนนะคะ ภูผาเที่ยวหาวุ่นวิ่ง บรรทัดที่ 4 ตออามอตาม สอเอียงอเสียง กรออุงอกรุงไม้จัตวากรุง กรออิงอกริงไม้จัตวากริง กรุงกริง อ่านทวนค่ะ ตามเสียงกรุงกริง บรรทัดสุดท้าย ลอแอะและ สอเอียงอเสียง ปอโอกอโปกไม้ตรีโป๊ก ปอเอกอเปกไม้ตีเป๊ก ทวนนะคะ และเสียงโป๊กเป๊ก ทีนี้เราจะมาอ่านพร้อมกันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาอ่านพร้อมกันเลยค่ะ เริ่มจากหัวข้อนะคะ โป๊กเป๊ก กระดึงเสียงดังโป๊กเป๊ก กระพรวนเสียงดังกรุงกริ๋ง ภูผาเที่ยวหาวุ่นวิ่ง ตามเสียงกรุงกริ๋ง และเสียงโป๊กเป๊ก โอเค อีกรอบนึงค่ะ โป๊กเป๊ก กระดึงเสียงดังโป๊กเป๊ก กระพรวนเสียงดังกรุงกริ๋ง ภูผาเที่ยวหาวุ่นวิ่ง ตามเสียงกรุงกริ๋งและเสียงโป๊กเป๊ก โอเค ว่างๆก็ไปฝึกอ่านฝึกร้องกันนะคะ ต่อไปเป็นคำสั่งที่ 1 คำสั่งที่ 1 วันนี้ให้นักเรียนคัดลายมืออ่านคล่องร้องเล่น ลงในสมุดภาษาไทยเล่มนี้นะคะ อ่านคล่องร้องเล่นก็คือที่เราฝึกร้องกันเมื่อกี้นะคะ เขียนวันที่ลงไปนะคะ เป็นวันจันทร์ที่ 6 เดือนกันยายน พุทธศักราช 2564 ขึ้นหัวข้ออ่านคล่องร้องเล่น ขีดเส้นใต้ 2 เส้นนะคะ จากนั้นขึ้นหัวข้อโป๊กเป๊ก ขีดเส้นใต้ 2 เส้นเช่นกัน ต่อไปเขียนเนื้อเรื่องลงไปเลยค่ะ กระดึงเสียงดังโป๊กเป๊ก กระพรวนเสียงดังกรุงกริ๋ง ภูผาเที่ยวหาวุ่นวิ่ง ตามเสียงกรุงกริ๋งและเสียงโป๊กเป๊ก โอเค เมื่อเสร็จแล้วขีดเส้นใต้ 1 เส้น โอเคนะคะ ต่อไปไปดูคำสั่งที่ 2 คำสั่งที่ 2 บอกว่าให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในแบบฝึกทักษะเล่ม 1 หน้า 66 และ 67 ทีนี้นักเรียนดูหน้า 66 เขาบอกว่าข้อ 8 อ่านคำจากภาพแล้วเติมคำตามเรื่อง เรื่องที่เขาให้เติมจากหนังสือวรรณคดีลำนำบทที่ 1 เจ้าเนื้ออ่อนเอย วรรณคดีลำนำคุณครูจำได้ว่าหนังสือคุณครูยังไม่แจกให้หนูเนาะ ฉะนั้นเดี๋ยววันนี้คุณครูจะเอาเนื้อหาที่อยู่ในแบบฝึกหัดมาสอนหนูก่อน และเดี๋ยววันหลังคุณครูก็จะทำคลิปการสอนตามเนื้อหาของวรรณคดีลำนำให้หนูเนาะ เพราะว่าตอนนี้สถานการณ์ก็ยังไม่ดีนะคะ ยังมีการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด-19 อยู่เนาะ คุณครูก็ยังไม่กล้าที่จะให้หนูมารับแบบฝึกหัดมารับหนังสือนะคะ ฉะนั้นเราก็ต้อง ดูแลกันนะคะคุณครูก็จะเอาเนื้อหามา สอนหนูในแบบนี้ไปก่อนนะคะ โอเค ทีนี้เนื้อหา ก็จะเป็นเนื้อหาตัวนี้ เดี๋ยวคุณครูจะพาสะกดก่อนนะคะ แล้วหนูๆอ่านตามครูนะ ฉัน ชออะนอฉัน รัก รออะกอรัก แม่ มอแอแมแม่เอกแม่ แม่ มอแอแมแม่เอกแม่ รัก รออะกอรัก ฉัน ชออะนอฉัน กร กออนอกรไม่เอกก่อน นอน นออนอนอน ทุก ทออุกอทุก วัน วออะนอวัน แม่ มอแอแมแม่เอกแม่ ร้องเพลง รอองอรองไม่โทร้อง พอลอเองอเพลง ร้องเพลง หอไอไหไม่โทให้ ฟออะงอฟัง อันนี้คือเนื้อหาในวรรณคดีลำนำบทที่1นะคะ ในเรื่องเจ้าเนื้ออ่อนเอย เขาก็จะบอกว่า ฉันรักแม่ แม่รักฉัน ก่อนนอนทุกวัน แม่ร้องเพลงให้ฟัง เนื้อหาก็จะไม่ยากไปจากภาษาพาทีนะคะ มันจะอิงกัน2เล่มเนาะ ทีนี้เรามาดูในแบบฝึกหัดเรามาดูคำที่เขาโยงออกมาให้เราฝึกอ่านก่อน คำแรกคือคำว่าแม่ คำที่2คือคำว่าร้องเพลง คำที่3เปล คำที่4นอน คำที่5ฉัน ในภาพก็จะมีเนื้อหาว่า แม่กำลังร้องเพลงกล่อมลูกใช่ไหมคะลูกก็คือฉันใช่ไหม ที่กำลังนอนอยู่ในเปลแม่ก็ไกวเปลแล้วก็ร้องเพลงกล่อมใช่ไหมคะ ใช้พัดวีให้ใช่ไหมคะ โอเค ทีนี้เรามาดูด้านล่าง ข้อที่1 ดูภาพนะคะ เขาบอกดูภาพแล้วเติมคำ ภาพแรกคือใครคะ คือแม่ หนูก็เขียนลงไปเลยค่ะ แม่ รัก รักใครที่นอนอยู่ในเปล รักฉัน ต่อไปข้อที่2 ฉันนอน นอนอะไร นอนอะไรคะที่แม่ไกว นอนเปล ปลอเอ เปล ข้อที่3 แม่ แม่อะไรคะ แม่อะไร มีอะไรออกจากปาก แม่ทำอะไร แม่ร้องเพลง รอองอรองไม่โทร้อง พอลอเองอเพลง ให้ฉันฟัง แม่ร้องเพลงให้ฉันฟัง ก่อนอะไรคะ ก่อนเราทำอะไรในเปล ก่อนนอน โอเค เสร็จแล้วนะคะสำหรับหน้า 66 ต่อไปเป็นหน้า 67 ข้อที่ 9 ฝึกอ่านคำแล้วเขียนคำแทนภาพ คำที่ให้อ่านก็จะอยู่ในช่องสี่เหลี่ยมด้านบนเห็นไหมคะ เรามาดูคำแรกก่อน รอองอรองไม่โทร้อง หอไอไหไม่โทให้ ร้องไห้ ไหนใครเคยร้องไห้ ร้องไห้ต่อไป รอองอรองไม่โทร้อง รออำรำ ร้องรำก็คือการร้องรำใช่ไหมคะ ร้องไปด้วยรำไปด้วยใช่ไหมคะ ต่อไป รอองอรองไม่โทร้อง พอลอเองอเพลง ร้องเพลง คุณครูเชื่อว่าทุกคนเคยร้องเพลงเนาะ ต่อไป ร้องกล่อม รอองอรองไม่โทร้อง กลอมกลอมไม่เอกกล่อม ร้องกล่อม ร้องกล่อมก็คือการที่คุณแม่ร้องเพลงกล่อมเราก่อนนอนนั่นเอง ต่อไปร้องตะโกน รอองอรองไม่โทร้อง ตออะตะ กอโอนอโกน ร้องตะโกนก็คือการร้องที่มีเสียงดังใช่ไหมคะ ร้องจากตรงนี้ได้ยินถึงนู่นไกลๆเลยใช่ไหมคะ เหมือนเราตะโกนเรียกชื่อเพื่อนนั่นเอง ทีนี้เรามาดูเนื้อหาเขาบอกว่ายังไง ก่อนนอนฉันชอบร้องอะไรคะ ถือไมโครโฟน ร้องเพลง ต่อไป แต่ไม่ชอบอะไรคะ ร้องอะไรมีน้ำตาไหล ร้องไห้ ต่อไป ก่อนนอนฉันชอบทำอะไร มีท่าไม้ท่ามือด้วย ทำอะไรคะ ร้องรำ ต่อไปค่ะ แต่ไม่ชอบร้องอะไร สองมือ ร้องตะโกน ต่อไปค่ะ ก่อนนอน ฉันทำอะไร ฉันทำอะไรคะ มีน้องอยู่ในเปล ร้องกล่อม ร้องกล่อม น้องนอนเปล โอเค อันนี้เสร็จแล้วนะคะสำหรับหน้า 66 และหน้า 67 ต่อไปเราไปดูหน้า 68 หน้า 68 ข้อที่ 10 เขาบอกว่า เขียนชื่อคนที่หนูรัก ให้เขียนชื่อคนที่หนูรัก ในต้นไม้นี้นะคะ ก็จะมีใบขึ้นมาเนาะ แล้วให้หนูเขียนชื่อคนที่หนูรัก เขาถามว่าหนูรักใครบ้างเอ่ย หนูรักใครบ้างเอ่ย บางคนรักพ่อก็เขียนพ่อลงไป รักพ่อ รักแม่ รักใครอีก รักน้อง รักยาย ไม่ต้องเขียนตามคุณครูก็ได้เนาะ เอาที่หนูรู้สึกรักเนาะ บางคนรักพี่ก็มีแต่บางคนไม่มีพี่นะคะ ก็ไม่ต้องเขียนเนาะ อาจจะเป็นรักใครก็ได้ รักลุงก็ได้ เมื่อเขียนเสร็จแล้วให้หนูระบายสีด้วยนะคะ ต่อไป หน้าที่ 69 เขาบอกข้อ 11 วาดภาพคนสัตว์หรือสิ่งของที่นักเรียนรักมากที่สุด และระบายสีให้สวยงาม อันนี้ที่ครูมาให้คือตัวอย่างนะคะ เป็นตัวอย่าง หนูอาจจะวาดภาพคน หรือวาดภาพแมว วาดภาพสุนัขที่หนูชอบ เนาะ แล้วก็วาดอะไรก็ได้สิ่งของกระเป๋าดินสอยางลบ รถจักรยานหรืออะไรก็ได้ที่หนูชอบ วาดแล้วก็ระบายสีมา เนาะ ต่อไปหน้าสุดท้าย หน้าที่ 70 ข้อที่ 12 เขาบอกคัดตัวบรรจงเต็มบรรทัด เดี๋ยวคุณครูจะพาหนูฝึกอ่านก่อนแล้วหนูค่อยคัดนะคะ 1 2 3 4 5 มาสิมาเรียงเลขตาม ถอยหลังอย่านับข้าม 5 4 3 2 และ 1 เป็นคล้ายๆกับเพลงนับเดินหน้าแล้วก็ถอยหลังนะคะ นักเรียนว่างๆก็ฝึกบ้างก็ได้นะคะ เวลาเราบวกลบเลขแล้วเราจะได้คล่อง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 มีใครที่ยังนับถอยหลังไม่ได้ก็ไปฝึกเนาะ สำหรับวันนี้นะคะก็จบบทเรียนแล้วนะคะ สำหรับพรุ่งนี้นะคะก็มารอดูว่าคุณครูจะมีงานอะไรให้หนูทำ เพราะว่า วันพรุ่งนี้อังคารกับพุธคุณครูจะไม่เอาเนื้อหาที่อยู่ในหนังสือภาษาวทีมาสอนหนูเนาะ คุณครูจะพักไว้ก่อนเนาะ แล้วคุณครูก็จะเอาเนื้อหาเสริมมาให้หนูเรียนก่อน โอเคไหมคะ และเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ สำหรับวันนี้คุณครูลาไปก่อนแล้ว ทำงานตั้งใจทำด้วยนะคะเด็กๆ บ๊ายบาย